คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยฝันตะวันเดือดโดยฉากแรกที่จะถ่ายทำเป็นฉากที่บอมและป๊อกจะต้องนั่งดูการซ้อมเคนโดของณเดชน์งานนี้ดูเหมือนว่างานหนักจะอยู่ที่ณเดชน์ส่วนป๊อกกับบอมสบายสบาย
โอเคครับพี่
บอมบอมบอม ครับผม ว้าวว้ายว้ายอุ้ยมีสับเข่าด้วยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยเข่าแดงเลยอ่ะ
ว้ายว้ายว้ายมีสนับเข่า สนับเข่าน้องเขาเรียกว่าป้องกันตัว
ไม่ผมเข่าแดง
โอ้ยตายตายแอะแต่ดูไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ แอะบอมคะ บอมก็ต้องหัดเตรียมตัวให้พร้อมแบบป๊อกสิคะ
บางทีการมาทำงานเนี่ยเราต้องรู้ว่าวันนี้ต้องเจออะไรบ้าง
จริงๆแล้วเจ็บตรงไหนดีกว่า
เราจะต้องเตรียมตัว
จริงๆแล้วเจ็บเข่าหรือเจ็บตรงไหน
เจ็บข้อเท้า
เจ็บข้อเท้าเข่าไม่ได้ช่วยอะไรครับผม
สรุปว่าสนับเข่าที่เตรียมมาไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอ๊ะป๊อกคะวันหลังอย่าเอามาให้หนักดีกว่าค่ะป๊อก
ไม่เอ็นลอยไหว
ไปหมดแล้วข้อเท้าไปหมดแล้ว
ต้องลุกขึ้นไม่ไหว เสียใจ ไม่ช่วยอะไรเลย
คุณผู้ชมคะหลังจากงานสบายๆ เอะแต่เจ็บปวดผ่านพ้นไป ทั้ง3คนก็ต้องมาเจองานหนักบ้างงานนี้เป็นฉากที่บอมและป๊อกจะต้องรุมณเดชน์ในการเล่นเคนโดแต่เจมมั่นใจว่าฝีมือการเล่นเคนโดของณเดชน์นั้นจะสามารถสยบดาบของทั้งบอมและป๊อกได้
ยก สองยก ยกแล้วไปนะ1 2 3ยกไปไปเร็วไปไปไปเร็วป๊อกเข้า มาเร็วเข้ามาเร็วพลิกหลังเข้าไป เข้าไปเร็วเข้าอย่าหยุดเข้าไป เข้าไปป๊อก เข้า
ผมโดนแกล้งครับ โดนลุมโดนรุ่นพี่ลุม มาจริงแล้ว
ตายตายเจว่ารีบเรียก stand-in ด่วนเลยค่ะคนผู้ชม
พระเอกมาจนได้ หมดเวลาจะใช้ตัวแสดงแทน